สวัสดีครับ วันนี้จะมาเฉลยข้อสอบ PAT 1 กุมภา63 นะครับ โจทย์ ห้องเรียนห้องหนึ่งมีนักเรียน 40 คน ผลการสำรวจน้ำหนักของนักเรียนห้องนี้ พบว่าค่าเฉลี่ยเลขคณิตของน้ำหนักของนักเรียนห้องนี้เท่ากับ 50 กิโลกรัม และส่วนเบี่ยงเบนมาตรฐาน 5 กิโลกรัม ถ้าห้องเรียนนี้มีนักเรียนชาย 22 คน โดยที่มีค่าเฉลี่ยเลขคณิต และส่วนเบี่ยงเบนมาตรฐานของน้ำหนักของนักเรียนชาย เท่ากับ 50 กิโลกรัม และ 4 กิโลกรัม ตามลำดับ แล้วน้ำหนักของนักเรียนหญิงมีสัมประสิทธิ์ของการแปรผันเท่ากับข้อใดต่อไปนี้นะครับ ก็ข้อนี้น่าจะเป็นเรื่องของ SD รวมนะครับ เรื่องของส่วนเบี่ยงเบนมาตรฐานรวม แล้วก็มีคำถามตอนท้ายเป็นเรื่องของสัมประสิทธิ์การแปรผันนะครับ ทบทวนสูตรกันนิดนึงละกันนะครับ ถ้าถามว่าสูตรสัมประสิทธิ์การแปรผันนะครับ สัมประสิทธิ์การแปรผันนะครับ ตัวย่อที่เราใช้กันก็คือตัว CV มีค่าเท่ากับ SD ส่วนค่าเฉลี่ยเลขคณิตนะครับ บางคนก็จะเขียนอยู่ในรูปนี้นะครับ แล้วแต่ โอเค ทีนี้ถัดมาถ้าพี่แบงค์บอกว่ามันมีของทั้งห้องแล้วก็มีชายกับหญิง พี่แบงค์เตรียมข้อมูลนี้ไว้ก่อนละกัน SD รวมทั้งหมดกำลังสองนะครับ มีค่าเท่ากับก็คือความแปรปรวนรวมเนาะ เท่ากับ n1 แล้วก็ความแปรปรวนของห้องที่ 1 บวก n2 แล้วก็ความแปรปรวนของห้องที่ 2 แล้วก็ n1 มิว1ลบมิวรวมกำลัง2นะครับ แล้วก็บวกกับ n2 มิว2ลบมิวรวมทั้งหมดกำลัง2หารด้วย n1 บวก n2 นะครับ ทีนี้ตอนนี้นะครับ ถ้าพี่แบงค์ค่อยๆเขียนข้อมูลออกมานิดนึงละกันนะครับ มีชายนะครับ ชาย แล้วก็หญิง แล้วก็รวมนะครับ ถ้าเราพูดถึงจำนวนคนเรามีรวมคือ 40 คน นักเรียนชายห้องนี้มี 22 คน แปลว่านักเรียนหญิงห้องนี้ก็คือ 18 คนถูกไหมครับ ทีนี้ถัดมาส่วนเบี่ยงเบนมาตรฐานของนักเรียนห้องนี้คือ 5 ก็มีมิวกับมีซิกมานะ ตัวนี้ส่วนเบี่ยงเบนมาตรฐานของนักเรียนทั้งห้องคือ 5 แล้วก็ค่าเฉลี่ยเลขคณิตคือ 50 นะครับ ของนักเรียนชายเรารู้ว่าค่าเฉลี่ยเลขคณิตคือ 50 แล้วก็ส่วนเบี่ยงเบนมาตรฐานคือ 4 พอพี่แบงค์เห็นแบบนี้ครับ สิ่งหนึ่งที่รู้แน่ๆก็คือถ้าหากว่ามิว1เท่ากับมิวรวมนะครับ ตัวนี้ต้องเป็น 50 ด้วยทันทีนะครับ ก็ถ้าใครอยากรู้นะครับ เรามาเข้าสูตรมิวรวมมีค่าเท่ากับ n1 มิว1บวก n2 มิว2ส่วนด้วย n1 บวก n2 ในการพิสูจน์กันนิดนึงนะครับ ก็ถ้าใครอยากรู้เชิงตัวเลขนะครับ เราบอกว่า 50 ตัวนี้ สมมติว่าพี่แบงค์ยังไม่รู้นะว่าตัวนี้คือเท่าไหร่ มีค่าเท่ากับ n1 ก็คือ 22 มิว1ก็คือ 50 บวกกับ 18 คูณมิว2นะครับ ก็หารด้วย 22 บวก 18 แล้วถ้าพี่แบงค์คูณไขว้ขึ้นมา โดยที่พี่แบงค์ไม่แจกแจงด้วยนะ ตัวนี้ก็คือ 50 คูณ 22ขอโทษ โดยที่พี่แบงค์ไม่บวกกันก่อนนะ แล้วตัวนี้ก็คือ 50 คูณ 18 มีค่าเท่ากับ 22 คูณ 50 บวกกับ 18 คูณมิว2เห็นไหมครับว่าตัวนี้กับตัวนี้มันหายกันไป แล้ว 18 ก็มาหารกับตัวนี้ออกไป มิว2ก็เลยได้ 50 ทันทีนะครับ ก็เป็นข้อตกลงเนาะ ปกติก็คือถ้ามิว1เท่ากับมิว2เราก็บอกได้เลยว่ามันต้องเท่ากับมิวรวมด้วยนะครับ อันนี้ถ้ามีตัวใดตัวหนึ่งเท่ากัน อีกตัวหนึ่งก็จะเท่ากันนะครับ ทีนี้ถัดมาพอพี่แบงค์รู้ว่ามิวรวมเนี่ยมันเท่ากันแล้ว อยากจะหา SD ของตัวผู้หญิงก่อนเพื่อที่เดี๋ยวจะเอามาใส่ตัวนี้นะครับ ถ้าอย่างนั้นพี่แบงค์บอกว่าตัวนี้ถ้ามิวมันเท่ากัน วงเล็บนี้ก็หายไป วงเล็บนี้ก็หายไป เพราะมันจะกลายเป็นศูนย์ก็กลายเป็นสูตรสั้นนะครับ หลายคนชอบท่องที่สูตรสั้นมากกว่า คราวนี้มันเหมือนเป็นการหาย้อนนะครับ ก็คือมาหาของผู้หญิงนะครับยังบอกว่าตอนนี้ตัวรวมคือ 5 5กำลัง2มีค่าเท่ากับ 22 คูณ 4กำลัง2บวกกับ 18 คูณ SD ของผู้หญิงนะครับกำลัง2หารด้วย 22 บวก 18 นะครับ คราวนี้เราก็มาแก้สมการกันธรรมดานะครับ ตัวนี้ได้ 25 ตัวข้างล่างนี้ได้ 40 นะครับ แล้วตัวนี้ก็คือ 22 คูณ 16 บวกกับ 18 คูณของผู้หญิงกำลัง2ตัวนี้นะครับ ส่วนเบี่ยงเบนมาตรฐาน ตัวนี้ได้ 1,000 นะครับ 16 คูณ 22 กลายเป็น 352 นะครับ แล้วตัวนี้ก็คือ 18 แล้วก็ของผู้หญิงกำลัง2แบบนี้ เอา 352 ย้ายกลับไปลบ ก็เลยกลายเป็น 648 นะครับ แล้วก็ตัวนี้กลายเป็น 18 คูณ SD ของผู้หญิงนะครับ ยกกำลัง2คราวนี้พี่แบงก์ก็ย้าย 18 ไปหารนะครับ เราก็บอกได้ว่าส่วนเบี่ยงเบนมาตรฐานของผู้หญิงกำลัง2มีค่าเท่ากับ648 หารด้วย 18 นะครับ ก็เอาแม่ 2 ตัดก่อน ตัวนี้เหลือ 9 ตัวนี้เหลือ 3 2 4 นะครับ พี่แบงค์ถอดรูทเลยละกัน พอดีพี่แบงค์ท่องเลขได้ว่า SD ไอตัว 324กำลัง2เนี่ย 324 เกิดจาก 18กำลัง2 9 เกิดจาก 3 นะครับ เพราะฉะนั้นพี่แบงค์ก็เลยรู้ว่าตัวนี้ออกมา ก็เลยกลายเป็น 6 โอเค สุดท้ายละ ถ้าอยากจะหานะครับ ถ้าอยากจะหาสัมประสิทธิ์การแปรผันของกลุ่มผู้หญิงนะครับ สัมประสิทธิ์การแปรผันของกลุ่มผู้หญิงทำไง CV มีค่าเท่ากับ ส่วนเบี่ยงเบนมาตรฐานส่วนด้วยค่าเฉลี่ย ซึ่งเมื่อกี้ส่วนเบี่ยงเบนมาตรฐานเราเพิ่งหามาว่ากลุ่มผู้หญิงคือ 6 นะครับ แล้วก็ค่าเฉลี่ยเลขคณิตของผู้หญิงเราก็บอกมาแล้วว่ามันคือ 50 ดังนั้นตัวนี้ถ้าพี่แบงค์คูณ2ส่วน2เพื่อที่จะทำทศนิยมให้มันทำตัวส่วนให้เป็นส่วนร้อยนะ2คูณ6ได้ 12 เพราะฉะนั้นตัวนี้ออกมาได้ 0.12 นะครับ ก็ ตอบข้อ 2 เนาะ คือข้อนี้มันก็เป็นเรื่องของสัมประสิทธิ์การแปรผันแล้วก็สูตรยาวตัวนี้นะครับหลายๆคนไม่อยากจำ เพียงบอกว่าสูตรนี้ควรจำนะออกข้อสอบก็ออกหลายๆทีแล้วนะครับแล้วก็เรื่องทริค ที่ว่าเมื่อกี้เพียงจะได้ไม่ต้องมานั่งหาตัวนี้ไม่ต้องทำเลยสีม่วงเพียงก็รู้ทันทีเลยว่าตัวนี้คือ50อาจจะลองศึกษาหรือลองจดออกมาเพิ่มเติมนะครับลองจำออกมาดู โอเคข้อนี้ตอบข้อ2นะครับ